สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวโพสต์โวยฝาท่อปิดไม่สนิททำจักรยานยนต์หนุ่มแรปเปอร์ล้มรถเหยียบซ้ำ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์เรื่องราวของนายวุฒิชัยชัยมีหรือ FF สันแรปเปอร์รุ่นใหม่จากรายการ The Rapper 2020 ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเพราะฝาท่อระบายน้ำกลางถนนขนาดใหญ่ปิดไม่สนิทก่อนจะถลายไปถูกรถตู้เหยียบซ้ำจนร่างติดอยู่ใต้ท้องรถโดยอุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 10:37 น.วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 64 นายวุฒิชัยได้รับบาดเจ็บไหปลาร้าหักซี่โครงหักแทงปอดทั้งสองข้างยังไม่สามารถหายใจเองได้ขณะนี้ต้องให้ออกซิเจนปอดเลือดคั่งและช่องท้องมีเลือดออกภายในปากมีแผลเย็บรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตหมอวินิจฉัยว่าต้องเข้ารับการผ่าตัดและอาจจะต้องพักฟื้น 3-4 เดือนสำหรับนายวุฒิชัยชัยมีหรือ FF สันเป็นศิลปินแรปเปอร์รุ่นใหม่ที่มาแรงคนหนึ่งในปัจจุบันมีผลงานเพลงดังอย่าง We Back Pass Damic และผลงานเพลงล่าสุดอย่าง Driller อย่างไรก็ตามทางทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FF สันให้หายและกลับมาแข็งแรงเร็วๆนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ